สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับร้านมิวกะแมคทอยครับผม ผมคมสันนะครับ จากร้านมิวกะแมคทอยครับ วันนี้ก็จะมีคลิปตัวหนึ่งนะครับ มานำเสนอเนาะ ก็จะเป็นคลิป หรือล้างนะครับ ก็เป็น เป็นขออนุญาตตอนนี้ขออนุญาตใช้คำว่าแค่ภาพถ่ายไปก่อนนะครับ เป็นภาพ เป็นภาพแบบแปะไปก่อนนะครับ เนื่องจากว่ายังไม่มีเวลาตั้งคลิปแล้วก็นี้ เพราะอยู่ใน memory ผมอะตอนนี้ memory สี่ตัวเต็มหมด แต่ ยังไม่ได้เอามาตัดต่ออะไรให้นะครับ ตั้งแต่เดือนที่แล้วก็มีนะครับ ที่ยังไม่ได้ลงให้เลยก็มีนะครับ เอ่อ <coughs> ลำนี้นะครับ ลำที่จะ ให้ดูนะครับ ลำนี้ก็คือเป็นของพี่ในพี่พี่พี่มนัสนะครับ พอดี เท่าที่คุยกับทางเจ้าของโดรนก็คือโดรนนะครับ มีการ บินนะครับ แล้วก็ตกน้ำนะครับ พอตกน้ำแล้วก็เอาขึ้นมาตากแดดสักพักหนึ่งก็คือตากให้มันแห้งสักพักหนึ่งเสียบแบตเตอรี่เสียบอะไรเข้าไปมันก็ใช้งานได้ปกตินะครับ พอใช้งานได้ปกติแล้วก็เก็บเนาะเท่าที่ฟังก็คือเก็บเก็บก็คือเก็บไว้ในกระเป๋า โดยที่ไม่ได้ไปอ่าเขาเรียกว่าไม่ได้ไปคลีนไปทำความสะอาดวงจรอะไรนะครับ พอเก็บไว้ในกระเป๋าแล้วเก็บไว้นานนะครับพอเก็บไว้นานแล้วก็เหมือนกับว่าเอากระเป๋าว่าวางไว้ข้างนอกแล้วเหมือนโดนฝนโดนอะไรด้วยนะครับ ตามที่ผมเสนอคลิปไปเนาะเท่าที่ฟังฟังแล้วคุยคุยกันนะครับเอ่อที่จะบอกในคลิปนี้ก็คือไม่มีอะไรมากนะครับ แค่จะบอกว่าเวลาเราเก็บโดรนเนาะเก็บโดรนนะครับ ให้เก็บในพื้นที่ที่หนึ่งเลยอย่าโดนแดดนะครับ อย่าโดนแดดโดนฝนนะครับสองอย่าเอาไปไว้ใกล้แอร์นะครับ เพราะบางทีถ้าถ้าบางท่านนะครับ เวลาเก็บโดรนผมเห็นผมเห็นแล้วก็เจอหลายๆเคสก็คือว่าเราชอบเอาโดรนไปคืออยากให้แอร์มันเย็นถูกไหมเราก็จะเอา โดรนสมมุติว่าแอร์ของเราอยู่งี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็จะเอาเอาโดรนของเราไปไว้แถวๆเนี้ยใต้แอร์อย่างนี้นะไอเนี้ยมันจะเกิดความชื้นนะครับมันจะทำให้ตัวตัวโดรนเองอะในวงจรของเขามันจะเกิดความชื้นนะครับจะทำให้โดรนแล้วก็แบตเตอรี่ของโดรนแล้วก็อุปกรณ์ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายแหล่เนี่ยที่อยู่ในตัวเขาเกิดความชื้นได้ อันนี้คือแนะนำเนาะแล้วก็สองการเก็บโดรนนะครับในพื้นที่ที่อยู่เขาเรียกว่าโซนนอกบ้านเนาะแล้วเราลืมหรือเผลอหรือวางไว้บางครั้งการที่เอ่ออย่างเคสนี้ก็คือฝนตกเนาะพอฝนตกปัญหาก็คือมันก็จะเปียกทั้งหมดนะครับพอเปียกทั้งหมดก็อุปกรณ์ที่อยู่ข้างในก็มีโอกาสที่จะเสียได้เหมือนกันเนาะก็จะประมาณนี้ส่วนอย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไรนะครับไม่น่ามีอะไร เอ่ออย่างลำนี้ก็ไล่รื้อนะครับรื้อล้างบอร์ดทุกบอร์ดนะครับก็จะมีที่ตกมาก็จะมีหนักๆเลยคือ เคสกล้อง นะครับชุดเคสกล้องชุดเอ่อมอเตอร์เอ้ยไม่ใช่เออใช่ใช่ชุดเคสกล้องนะครับชุดมอเตอร์ แล้วก็ชุดอพอดีมีน้องผมดูในจอมีน้องส่งไลน์มาสั่งแบตเตอรี่ของโดรนตัว เอส จี เก้าศูนย์เจ็ด Max นะครับ เอส จี เก้าศูนย์เจ็ด Max นะครับแบตเตอรี่มันจะแตกต่างอ่ะ เมื่อกี้เราคุย เอส จี เก้าศูนย์เจ็ด Max แบตเตอรี่มันจะแตกต่างกับตัว เอส จี เก้าศูนย์เจ็ด ธรรมดานะ ถ้าใครที่ใช้แบตเตอรี่ของ ศูนย์เจ็ด Max ไปใช้กับแบตเตอรี่ของ ศูนย์เจ็ด ธรรมดาปัญหาก็คือว่า ศูนย์เจ็ด Max มันจะมีน้ำหนักมากกว่า ศูนย์เจ็ด ธรรมดาหน่อยนึงนะครับมันจะทำให้มอเตอร์นี่มี load มากขึ้นนะครับก็จะทำให้เจ้าตัว ศูนย์เจ็ด ธรรมดา ศูนย์เจ็ด Pro นะมีโอกาสที่จะทำให้ตัวเขาเนี่ยรับน้ำหนักมากขึ้นนะอ่ะกลับมาเรื่องของเรา พอดีมี message เข้ามาเมื่อกี้ผมดูที่โทรศัพท์ทิ้งบท มาเรื่องของเราก็คือตัว เอส จี เก้าศูนย์เจ็ด Max ของพี่มนัสนะครับก็ลำนี้ก็ ไล่ล้างวงจรใหม่ทั้งหมดเลย เหมือนจะมีลูกค้าเข้ามาแล้วก็ไล่ล้างวงจรใหม่ทั้งหมดนะครับพี่ของพี่ไล่ล้างวงจรใหม่ทั้งหมดแล้วก็ไล่เช็คระบบ <laughs> สวัสดีครับต่อนะครับเมื่อกี้ memory ของโทรศัพท์เต็มนะครับบล็อก แล้วก็เผอิญว่าเหมือนลูกค้าจะเข้าก็เลยเบรกไว้อ่ะ ลำนี้นะครับของพี่มนัสนะครับจบแล้วนะครับของพี่มนัสก็จบแล้วก็อย่างที่ผมเสนอในคลิปเนาะก็ค่อนข้างดูเดือดเหมือนกันนะครับกระเป๋าก็ซักให้ใหม่นะพี่ซักกระเป๋าให้นะครับล้างวงจรให้นะครับแล้วก็เช็คระบบให้นะครับของพี่ก็จะมีสายของ speed ขาฝั่ง ฝั่งหน้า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 ซ้ายก็คือขา A นะครับขา A อันนี้คือสายขาดก็ต่อเปลี่ยนสายให้นะครับจะได้บินได้ง่ายขึ้นนะครับก็ใบก็ยังใช้ใบเดิมอยู่เนาะพี่เนาะก็เดี๋ยวถ้าสมมติว่าอยากได้ใบใหม่เมื่อไหร่ก็สามารถทักทายเข้ามาได้นะครับแล้วถ้าสมมติว่าเวลาเราบินนะครับแล้วถ้าสัญญาณภาพมันไม่ดีเดี๋ยวผมขอย้ำนิดนึง ถ้าสัญญาณภาพมันไม่ดีนะครับสัญญาณภาพไม่ดีหรือว่าสัญญาณภาพมันกระตุกนะครับเวลาเราบินไปประมาณสักร้อยเมตรสองร้อยเมตรแล้วมีอาการว่าสัญญาณภาพกระตุกหรือว่าส่งสัญญาณภาพได้ไม่ดีนะผมแนะนำนะครับผมแนะนำว่าให้ลองใช้ repeater ช่วยนะครับ repeater นะครับ เพราะอย่างของผมเองผมก็ทำ repeater นะครับไว้ รอนะครับ หลายตัวเลยนะครับซึ่งโดรนที่มันใช้ระบบ Wi-Fi ในการส่งสัญญาณภาพนะครับ ส่วนมากนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยผมใช้คำว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะส่งสัญญาณได้เต็มที่ไม่เกิน ไม่เกิน สองถึงสามร้อย เมตรอ่ะมันก็จะมีอาการว่าหลุด หลุดแล้วก็ ต่อสัญญาณแล้วบินต่อบินต่อได้แต่ว่าสัญญาณภาพมันก็จะหายไปเนาะส่วนเจ้าตัว repeater ที่ผมแปลงไว้ให้นี่คือสามารถเอาไปเปิดใช้งานได้เลยโดยที่เราไม่ต้อง ไปสนใจอะไรบ้างนะครับก็คือผมทำคลิปไว้ไว้ให้ดูละเดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ข้างล่างให้ผมทำคลิปไว้ให้ดูแล้วว่าเวลาเรา เปิดใช้งาน repeater กับไม่ใช้เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับโดยสิ้นเชิงเลยเนาะถ้าเราไม่ใช้บินเต็มที่ก็ ยี่สิบ เมตร สามสิบ เมตรก็เริ่มมีอาการแต่ถ้าสมมุติว่าเราใช้ repeater ช่วยนะครับมันไปได้ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย เมตรได้โดยที่เราเวลาบินกันจริงๆถ้าในพื้นที่ของตัวเองผมว่ารัศมี สี่ร้อย เมตรเนี่ยคือกำลังสนุกสนุกนะครับสำหรับตัวเรานะที่บินในบ้านหรือว่าบินในสวนของตัวเองนะครับ สี่ร้อย เมตร สามร้อย เมตรเนี่ยถือว่า work มากนะครับ แล้วก็ภาพมันเสถียรทำให้เราสามารถ control โดรนได้แบบเนียนๆนะครับอันนี้คือ สิ่งที่สัมผัสมากับตัวเองนะครับก็เลยมาแจ้งแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะครับท่านไหนที่สนใจนะครับ repeater นะครับพร้อมที่ชาร์จนะครับพร้อมชุดทั้งชุดพร้อมเล่นเลยนะครับ ชุดหนึ่งอยู่ที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็จะมีค่าส่งห้าสิบบาทก็ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทเนาะรวมส่งส่วนท่านไหนหรือว่าพี่ๆคนไหนนะครับที่เล่นอยู่แล้วไม่สามารถหรือว่า กลัวว่าต่อสัญญาณระหว่างตัว repeater นะครับกับตัวโดรนไม่เป็นนะก็สามารถทักทายผมมาได้แล้วก็สามารถส่งโดรนนะครับมาให้ผมต่อจอยกันให้แล้วให้ผมส่งกลับให้อย่างนี้ก็ได้นะครับเรา support กันเสมอนะครับส่วนท่านไหนที่ใช้นะครับที่เอาไปใช้นะครับที่เอาไปใช้แล้วติดปัญหาปัญหานั่นปัญหานี่นะไม่ว่าจะเป็นแบตเสื่อมแบตเสียแบตอะไรหรือว่าตัวอุปกรณ์มันมีปัญหาสามารถส่งมาซ่อมแล้วก็เข้ามาทักทายกันได้นะครับปัญหาในการใช้งานสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตลอดอย่างที่บอกว่าผมเน้นบริการหลังการขาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับการขายของผมทุกท่านก็จะเห็นว่าเวลาผมขายจริงๆแล้วว่าผมผมก็ไม่ได้แบบไปไปเน้นขายเป็นลำอะไรมากมายส่วนมากคืองานซ่อมเนาะเพราะงานซ่อมผมก็ค่อนข้างเยอะเยอะเลยใช้คำว่าเยอะนะครับเต็มมือตลอดนะครับก็มีอยู่ตลอดเพราะอย่างตอนนี้ก็รอๆอยู่เป็นสิบสิบลำเหมือนกันนะครับผมก็พยายามทยอยไล่ๆให้มีของ เอ่อ น่าจะเป็นแปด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 หนึ่งเก้านะครับของพี่ผมไล่เช็ควงจรแล้วรู้สึกว่าตัววงจรน่าจะมีปัญหาด้วยกับการบินแล้วตกลงมานะเพราะอันนี้ผมมันมันอยู่ในรังนะก็เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังสั่งตัว วงจรหลักอยู่ว่าถ้าสมมติว่าวงจรหลักมันมาแล้วลองเทียบแล้วถ้ามันใช้งานได้ยังไงเดี๋ยวเราคุยกันอีกทีหนึ่งเนาะพี่เนาะส่วนของพี่ชุดกล้องก็มันต้องรอวงจรหลักมันจ่ายไฟให้ชุดกล้องก่อนนะครับเนื่องจากว่าบินชนมาหนักเหมือนกันนะครับส่วนของพี่มนัสก็จบแล้วนะตามคลิปที่ผมทำให้เนาะโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับตอนนี้ก็จะอย่างที่บอกนะก็จะมีคลิปที่เอ่อ ไม่ได้เป็น เขาเรียกว่าไม่ได้ทำตัดต่อเป็นคลิปให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกับครั้งก่อนเนาะเพราะว่ามันมันค่อนข้างเยอะแล้วผมผมยังไม่ค่อยมีเวลามานั่งตัดต่อคลิปเท่าไหร่เนาะตอนนี้ก็ขออนุญาตนะครับต้องขออนุญาตเดี๋ยวให้ผมเคลียร์ตัวเองนะครับแล้วก็เคลียร์หน้าตักใช้คำว่าหน้าตักเลยที่กองกองอยู่หลายๆลำเนี่ยให้จบก่อนนะครับแล้วผมจะมานั่งค่อยๆทยอย ไล่เคลียร์ให้นะครับอ่ะมีลูกค้ามาพี่แม็กพี่เมลรับนะลูกโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
แปดสิบบาท
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับร้านมิวกะแมคทอยครับ ผมคมสันนะครับ ก็วันนี้เราจะมาดูเจ้าตัว เอส จี เก้าศูนย์เจ็ด Max กัน นะครับ จะมองเห็นว่าสภาพของ เก้าศูนย์เจ็ด Max คือแต่ผมคุยกับเจ้าของเขาแล้ว เจ้าของเขาบอกว่าก็ก็ใช้ได้ปกตินะครับ แต่พอดีมันตกในช่วงหน้าฝนนะครับ พอตกในช่วงหน้าฝนแล้วก็คือเก็บไว้เลยนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ใช้งานได้ แต่เท่าที่ดูบอร์ดนะครับดูบอร์ดดูบอร์ดนำทางบอร์ด จี พี เอส นะครับ จะมองเห็นกับผมว่า มันค่อนข้างจะจะโหดเหมือนกันนะครับ เป็นไปได้นะครับ โดรนนะครับ ถ้ามันเจอความชื้นนะครับ เจอความชื้น ให้เราทำความสะอาดให้เสร็จซะก่อนนะครับ ค่อยเก็บ ไม่ใช่ว่าเก็บไว้นานๆ แล้วเวลาจะเล่นเอามาเล่นใหม่ อันนี้จะมองเห็นด้วยกันนะครับ เล่นในช่วงที่มันเป็นหน้าฝนเนาะ เอ่อจะมองเห็นว่ามอเตอร์นะครับ มอเตอร์ทั้งสี่ลูกอาการเดียวกันเลยคือ สกปรกมากนะครับ จะมองเห็นเลยว่าสกปรกมากนะครับ ถามว่ามัน free run ได้ไหมมัน run ได้นะครับ run ได้แต่ว่าขดลวดมันโดน อ่า เขาเรียกว่าขี้เลนเคลือบไว้นะครับ ทั้งทั้งสี่เลย อันนี้ก็ต้อง ผมว่าน่าจะล้างทั้งยวงนะครับ ทั้งตัว speed ที่อยู่ในขานะครับ เพราะในขาเขาก็จะมี อี เอส ซี นะครับ ก็คือ Speed Control ที่ฝังอยู่ในขานะครับ โดยรับสัญญาณจากตัวตัวบอร์ดหลักที่เป็นสีเขียวนี้นะครับ ขึ้นมามาจ่ายให้กับตัวขาแต่ละข้างนะครับ แล้วก็มีการรักษาสมดุลคือระบบ gyro ก็คือไอ้เจ้าตัว ที่อยู่ข้างล่างนี้เราจะมองเห็นว่าเนี่ยครับ ตัวนี้นะครับ เล็กๆนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ บอร์ดอีกบอร์ดหนึ่งก็จะเป็นบอร์ด จี พี เอส นะครับ จี พี เอส ก็ฝังอยู่บนหัวนี้ <coughs> นี่นี่นี่คือสภาพของตัวโดรนนะครับ จะมองเห็นว่าก็ค่อนข้างจะเยินเยินยับเหมือนกัน คือโดรนมันไม่ได้เสียหายอะไรนะ แต่ว่าดูสภาพพื้นที่ในการเล่นน่าจะเป็นขี้เลน แล้วก็โดนฝนโดน น้ำมาเยอะเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยว ปลุกได้แค่ไหนนะครับก็เอาเท่าที่ได้นะครับจะมองเห็นว่าปุ่มเปิดปิดสวิตช์นะครับก็จะประมาณนี้นะครับแบตเตอรี่ก็จะอยู่ทรงนี้เลยนะครับจะมองเห็นว่าเออยับเยินเหมือนกันอันนี้ผมยังไม่ได้เปิดไฟยังไม่ได้อะไรสักสักอย่างนะ ผมขออนุญาตล้างให้เสร็จซะก่อนนะครับค่อยจะป้อนไฟเข้าระบบให้นะครับเพราะไม่งั้นผมกลัวว่ามันจะยาวนะ รีโมทนะครับเรามาดูที่รีโมทคอนโทรลนะครับรีโมทคอนโทรลก็อย่างที่เห็นครับสภาพก็ค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันนะครับก็มีจอยสติ๊กฝั่งซ้ายมือนะครับที่เลื่อนเดินหน้าถอยหลังซ้ายขวานะครับขาหักนะตัวนี้ก็คือตัวขาจอยนี้เดี๋ยวคงต้องเจาะนะครับ แล้วก็ mark ให้หรือไม่ก็อาจจะหาอะไหล่นะครับที่เป็นตัวลูกถ้วยของจอยมาใส่ให้นะครับ เพราะว่าอะไหล่ตัวนี้ก็คิดว่าน่าจะมีในร้านน่าจะมีนะครับถ้ามีก็เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ เออสภาพก็ถือว่า ยับเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ เนาะ เก่าเก็บตอนแรกผมเห็นกระเป๋าแล้วผมผมนึกว่าน่าจะช้ำแต่กระเป๋านะดูแต่ดูกระเป๋านี่คือแบบโอ้โหดมากนะขออนุญาต เรามาเดินดูกระเป๋ากันกระเป๋าก็ของพี่ของพี่ก็ถือว่า ดุเหมือนกัน เออ นะครับ เนี่ยอย่างนี้เลยครับก็ โอ้โห กระเป๋าก็ถือว่า ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเรามาว่ากัน นะครับ เป็นไปได้จะซักกระเป๋าให้นะพี่นะ เดี๋ยวซักกระเป๋าให้ใหม่นะผมขออนุญาตปั้นโดรนให้จบก่อน แล้วเดี๋ยวกระเป๋ามาว่ากันโอเค ของที่รอส่งกลับนะครับที่ซ่อมเสร็จแล้วรอส่งกลับก็จะกองอยู่แถวๆนู้นนะครับแล้วก็ตัวที่ รอ ยกขึ้นมาซ่อมก็อยู่ในรังนี้แล้วก็อยู่ในรังโน้นอีกนะครับโอเคก็จะประมาณนี้ครับผมท่านไหนที่ส่งมาซ่อมหรือรออะไรอยู่ก็ใจเย็นๆนะครับค่อยๆว่ากันเนาะห้ามบ่นนะจ๊ะโอเคครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ อยู่ใต้หลังคาเดี๋ยวก็ได้เรื่อง โอเค ตามนั้น อ่ะได้แล้วครับจบแล้วล่ะ โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เสร็จแล้วนะครับของพี่พี่พี่อะไรวะ ตายแล้วกูไม่ได้นี่ด้วยอ่ะสรุปเสร็จเสร็จแล้วนะครับก็กระเป๋าเฝ้าซักให้ใหม่เนาะพี่เนาะ จะมองเห็นว่า เงาและหอม น่าจับน่าเล่นนะครับ ตัวฝาครอบนะครับของพี่มันไม่มีฝาครอบมานะอันนี้ ของพี่ผมใช้คำว่าผมแถมให้นะครับใช้คำว่าแถมให้นะครับ เนื่องจากว่าเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็โดนชาร์จไปหลายอย่างเหมือนกันนะครับก็ แถมให้แล้วกันเนาะตัวนี้นะ เฉพาะแขกหรือว่าเฉพาะลูกค้าที่น่ารักน่ารักนะจ๊ะ ตัวลูกถ้วยหรือว่าตัว ลูกลูกถ้วยของจอยนะครับตัวนี้ผมก็ไม่ได้คิดตังค์นะพี่นะ ก็จะประมาณนั้นเลยนะครับผมคิดค่าอะไรเฉพาะชุดที่กองอยู่ข้างในนะครับ อันนี้ก็จบแล้วไปลองบินลอง test แล้วส่วนใบนะครับ ถ้ามันเสียมันยังไงก็เดี๋ยวค่อยมาเอ่อ เปลี่ยนกันใหม่นะครับ อันนี้ใบสำรองยังไม่ได้สั่งไปนะก็คือ บินตามนี้ไปก่อนนะครับแบตเตอรี่ผมถอดให้อย่างนี้นะครับมือเดียวเล่นอย่างนี้เลยนะครับ ชึบอันนี้ก็พร้อมที่จะ ลันลาได้แล้วครับอ่ะใส่คืนตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จบนะครับ กระเป๋า ชึบนี่สภาพ ยับเยินแต่สวยงาม โอเคเคลียร์ แพ็คส่งกลับได้ครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับดูมือโปรผมสวัสดีครับ โอเคขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ